สวัสดีครับอาจารย์นี่ เงาเผิงนะครับ มากับเซียนยุเซียนยุ
สวัสดีครับ
เซียนยุเป็น ผู้เอาครับ เอาเผิงกันครับ สีมืดๆแน่เลยครับ เซียนยุว่าเห็นไว้อยู่แถวนี้แหละครับ เป็นเผิงโกน นั่นว่าเซียน
แมนแมนแมน
เผิงโกนเหมือนกันครับ
โอ้โหโตเถอะวะ โตนี่เถอะวะ
เดี๋ยวจะขุดได้ปะ เห็นห้างบ่มัน
มันเกาะวะ
โอ้เริ่มยินเสียงแม่แล้วนะครับบัน โอ้ผมบ่ได้อยู่ไกลเด้อครับอาจารย์
หายเลย
ว่าผมบ่มีสุดครับมีแต่เซียนอยู่ครับมีสุดครับ ผมต้องถอยครับ
เกาะ
เห็นนะที่
โอ้
เป็นไง
โอ้
โอ้ผมต้องถอยครับ อาจารย์ดิ อยู่ไกลบ่ได้ครับ ผมมีสุดครับ
มันน้ำหวานจะหน่อยเถอะวะ
มันว่ามันเห็นไว้สองห้างครับอาจารย์
โอ้
ไหนเซียนเป็นไงโซ่ดู นี่ครับ ตอนว่ามันเห็นไว้สองห้างครับอาจารย์ ผมก็บ่เอาน้ำเพิ่นเป็นหรอกมาเป็นหมู่เพิ่นซื่อๆ น้ำหวานหัวที่สองครับ
เสียค่าตัว
เป็นไดเป็นได เข้าไปได้บ่
บ่นะ มันว่าน่าจะวะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวแต่เบื้องตอนเพิ่นเอาออกมานะครับ หอดทั้งที่สองนะครับ กะเส้นยุ ปาดเอาเลยครับ ผมก็ไปอยู่ไกลครับ ครับ เครื่องโกนครับ เสียงแม่บินพึ่งพึ่งนะครับ ไหนล่ะ
ไหนขึ้นเลยบ่วะ
ง่ายปีนขึ้นที่ นะครับเนี่ย โอ้ครับ เสียงแม่ วึงวังวึงวังครับ เดี๋ยวผมต้องลบครับอาจารย์เดี๋ยวถ่ายเบื้องตอนพายุเส้นอยู่เอา เรียวแล้วครับอาจารย์เด้อ อันตรายครับ ครับอาจารย์ออกมาแล้วครับได้หลายอยู่ด้วยครับ ทั้ง สีหนึ่งอยู่ครับ ก็สิพากันกลับบ้านนะครับบ้านอาจารย์
ขึ้นเต็มจ้ะ
หลายๆอยู่ครับ ถังสีหนึ่งหมดนะครับ แต่น้ำหวานครับ คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับอาจารย์ เชิญอยู่สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ปิดคลิปนะครับ